ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริง ให้เราผ่อนคลายปลายเท้า ฝ่าเท้า ข้อเท้า ให้รู้สึกผ่อนคลาย หน้าแข้ง หัวเข่า สะโพก แผ่นหลัง แขนทั้งสองข้าง ช่องท้อง บริเวณหน้าอก ส่งความรักความปรารถนาดีไปยังหัวใจของเรา หัวใจที่ทำงานหนักตราบเท่าอายุของเรา นำความอ่อนโยนกลับมาสู่หัวใจของเรา ผ่อนคลายบริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง หัวไหล่ที่แบกรับภาระอันหนักอึ้ง ขอให้เราปล่อยวาง ภาระเหล่านั้น ผ่อนคลายบริเวณทั้งแขน ลำคอ ใบหน้า ริมฝีปาก แก้ม ดวงตา หว่างคิ้ว และหน้าผาก ขอให้เราค่อยๆจินตนาการถึงสายน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล สายน้ำที่ฉ่ำเย็น สายลมพัดผ่านมา สายลมกระทบกับผิวน้ำเป็นคลื่นระลอก แสงแดดกระทบกับผิวน้ำเป็นแสงระยิบระยับสวยงาม สายน้ำอันกว้างใหญ่ เราเป็นระลึกถึงให้เราเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง ที่กำลังจมดิ่งลงไปในน้ำนั้น ลึกลงไป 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 และหยุดนิ่งอยู่บนพื้นทราย ใต้แผ่นน้ำนั้น เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับสายน้ำนั้น อยู่บนพื้นทรายที่ขาวสะอาด สายน้ำกำลังอบอุ้มร่างกายของเรา ตัวของเราไร้น้ำหนัก สายน้ำกำลังอบอุ้มตัวเราไว้ ให้เราผ่อนคลาย สบาย ปล่อยให้ความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ ไหลผ่านไปกับสายน้ำ ให้ความฉ่ำเย็นของสายน้ำ ซึมผ่านผิวกายของเรา ให้ร่างกายของเราและจิตใจของเรา ฉ่ำเย็นเฉกเช่นสายน้ำ ผ่อนคลาย เย็น สบาย ไม่มีสิ่งใดที่เราต้องกังวล ปล่อยให้สายน้ำอันฉ่ำเย็น ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ผ่อนคลาย สบาย ผ่อนคลาย ถ้าใครที่รู้สึกง่วงก็สามารถนอนหลับได้ เพราะร่างกายของเรา อาจต้องการการพักผ่อน หากใครที่ยังไม่หลับ ก็ขอให้รู้สึก ขอให้เฝ้าตามดูลมหายใจของเรา ด้วยความอ่อนโยน ผ่อนคลาย ร่างกายของเรา ถูกอบล้อมด้วยสายน้ำ ปล่อยให้สายน้ำดูแลร่างกายและจิตใจของเรา ความเหนื่อยล้า ความทุกข์กายทุกข์ใจ ได้ถูกชำระล้างไปกับสายน้ำ คงเหลือไว้แต่ความฉ่ำเย็น ของหัวใจ และใสสะอาดเฉกเช่นเดียวกับสายน้ำ ให้เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับสายน้ำ ให้สายน้ำเย็นฉ่ำเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเรา ให้สายน้ำให้พลังการดำเนินชีวิต ต่อไปของเรา ขอบคุณสายน้ำที่ดูแลร่างกายและจิตใจของเรา ขอให้เรากลับมารับรู้ถึงลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าฉันกำลังซึมซับความ เย็นฉ่ำ หายใจออกฉันกำลังซึมซับ ความเบิกบาน ให้รับรู้ถึงแผ่นหลังที่สัมผัสพื้น รับรู้ถึงการดำรงอยู่ของตัวเรา ค่อยๆขยับปลายนิ้วมือ นิ้วเท้า นำความรู้สึกตัวกลับมาอีกครั้ง ขอให้เราค่อยๆบิดลำตัว ตะแคงไปด้านขวานะคะ แล้วค่อยๆยันตัวลุกขึ้น จะสะกิดเพื่อนที่ยังไม่ตื่นนะคะสะกิดเพื่อนเบาๆ ทั้งการแพทย์แผนตะวันออกและตะวันตกตรงกันนะคะว่าถ้าเราได้นอนพักผ่อนในช่วงกลางวัน จะทำให้ช่วงบ่ายของเรามี พลังของสติและสมาธิรวมถึงพลังชีวิต ได้มากขึ้น เราจะทำกิจการในช่วงบ่ายด้วยความเบิกบานนะคะ แต่อย่าเกิน 40 นาทีนะคะ ถ้าเกิน 40 นาทีแล้วจะกลายเป็นซึมเศร้าขี้เกียจ